อัปเดตโครงการ Management Trainee 4 โครงการใครกำลังทำอะไรอยู่พี่รักอัปเดตให้นิดนึงเนื่องจากมีคนที่เฝ้ารอนะมีอะไรบ้าง จะไม่พูดถึง UMC แล้วเพราะ UMC ไป onsite แล้ว และบางคนกำลังจะเข้าสู่ process ของการคัดเลือก Final Interview สิ่งที่พี่รักจะอัปเดตมีอยู่ 4 โครงการด้วยกันโครงการแรกเป็นโครงการของตัว Central Associate นะคะ ตอนนี้หลายคนได้รับข้อสอบน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วทุกคนเพราะว่าวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะเขาจะมี Open House แล้ว กระบวนการการคัดเลือกคุณต้องทำสอบ Self-Test HSL บวกกับทำวิดีโอ interview ถ้าคุณผ่าน คุณจะต้องสัมภาษณ์ผ่าน HR อีกรอบนึง และถ้าผ่านคุณจะได้เข้าสู่ Open House ที่นี่จะคัด 2 รอบทุกคนก่อนจะไปถึงรอบ Open House เขาคัดคนจริงๆ เพราะว่าที่นี่ให้เงินค่อนข้างสูงและที่สำคัญก็คือว่าจริงๆนะ ถ้าเข้าไปได้แล้วสวัสดิการถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะอ่ะนี่คือเซนทรัลนะเซนทรัลใครที่สอบก็ทำแบบฝึก Self-Test 100 ข้อฝึกไป รวมถึงวิดีโอ interview สามารถซื้อคอร์สเรียนออนไลน์แยก หรือถ้าใครจะไปจริงๆนะ ถ้า budget เรามีจำกัดพี่รักแนะนำให้คุณเรียนแบบเอา combo set combo set คุณจะได้คอร์สเรียนออนไลน์นะ3ชั่วโมงที่เป็นใช้ในการสัมภาษณ์ จะได้ Set หนังสือ 1 ชุดค่ะ และจะได้รวมถึงการที่คุณได้เรียนคอร์สเรียนออนไลน์วิดีโอ interview ไปด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้ราคาแบบหมื่นกว่าบาทคุณซื้อไปในราคา 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นี่คืออันแรกนะ อันที่ 2 ค่ะอะไรอีกบ้าง อันที่ 2 จะเป็นโครงการ Management Trainee ของ Heineken เดือนที่ผ่านมามีบางคนที่ทำข้อสอบ Self-Test บางคนทำวิดีโอ interview ตอนนี้ผ่าน เขาแจ้งคนที่ผ่านไป Assessment แล้ว ซึ่งถ้าตามแพ็กของเขาคนที่จะผ่านรอบ Assessment จะมีคนผ่านไปแค่ 33 คนเท่านั้น และจะเลือกเอาแค่ 10 คนเพื่อนะคะผ่านเข้าไปทำงานกับเขา อัตราแข่งขันคือ 3 ต่อ 1 ทุกคน ซึ่งนี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะ ถ้าตามแพ็กนี่คือรอบสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะไปเจออะไรบ้าง น่าจะมีการทำงานกลุ่มหรืองานเดี่ยว รวมไปถึงการสัมภาษณ์เดี่ยวด้วย จะเจออะไรนะคะ ถ้าคุณรู้เทคนิคนะ คุณจะพลิกแพลงและใช้ไหวพริบในการผ่านเข้ารอบได้ นี่คือของ Heineken 3 ค่ะ มีอะไรอีกบ้างพี่รักมีโครงการของ Bank of China ใครที่จบตรีจบโทสมัครเข้าไปในช่วงเดือนที่แล้วนะเขาปิดรับสมัครวันที่ 26 วันที่ 26 ที่ผ่านมา และใครที่เข้าตาเขาจะส่งนะคะข้อสอบ Self-Test ไปให้ข้อสอบ Self-Test ที่นี่เป็น HSL เช่นเดียวกันนะ ใครพี่รักบอกเลยว่า คือถ้าคุณไปทั้ง TikTok ไปทั้ง Central Associate ไปทั้งนะคะตัวนี้ด้วยตัว Bank of China หรือบางคนก็ไปตก Self-Test ของเครือ CP มา พี่รักจะบอกว่ามาเรียน private ซะ ใครที่ HSL ไปสอบที่ไหนก็ตกไปสอบที่ไหนก็ไม่ผ่าน คุณต้องมาเรียน private ที่เป็น Self-Test เพราะว่าถ้าคุณรู้เทคนิคคุณก็จะทำได้หมด มีหลายคนมาบอกพี่รักว่าพี่รักข้อสอบจริงมันยากมันไม่ได้ยากกว่ากันเลยค่ะ มันใช้เทคนิคเดียวกัน พี่รักก็เห็นข้อสอบจริงไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่ามันต้องใช้เทคนิค ถ้าคุณรู้ว่าคืออะไรคุณจะสามารถพลิกแพลงได้ อย่างเดียวที่ยากที่สุดคือ deductive อันนี้ deductive ยอมรับว่ายากคำว่ายอมรับว่ายากคืออะไร แม้กระทั่งภาษาไทย deductive ยังยากเลยทุกคน แต่คณิตศาสตร์นะมันใช้ตรรกะเดียวกันมันคือหลักการคณิตศาสตร์ แต่ deductive คุณมีเวลาจำกัดแล้วต้องคิดเชิงซ้อนมันเลยยากในด้านของเราต้องทำให้ทันเวลา แต่ถ้า numerical นะคะ ถ้าคุณรู้หลักการคุณจะทำได้เร็วมากๆนะคะอ่ะนี่คือในส่วนของการสอบนะคะของตัว Bank of China เป็นของ HSL อย่าพลาดนะ สุดท้ายเลยค่ะ โครงการอะไรบ้างพี่รัก อัปเดตสุดท้ายโครงการ Management Trainee อีกโครงการหนึ่งที่พี่รักจะพูดถึงค่ะ เป็นของโครงการของ Prudential Prudential เดี๋ยวมันสักวันที่ 21 เขาจะคัด assessment แล้วนะ แล้วก็ใครจะไปนะ 4 โครงการนี้เป็น 4 โครงการที่พี่รักบอกเลยว่าตั้งแต่นะเป็นโครงการที่ Heineken ก็ 40K บวกๆเนาะซึ่งพี่รักเดาว่าน่าจะประมาณ 40 แบบครึ่งหนึ่งอ่ะ 45 ประมาณนี้รวมไปถึงจนไปถึงของตัวของเซนทรัลได้ 50K บวกๆนะคะ เกือบจะ 60,000 อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าคุณต้อง all in กับความฝันของตัวเองใครที่ยี่ยักยี่หย่อนนะ แค่ Set หนังสือคุณยังไม่กล้าที่จะ all in หรือกล้าที่จะลงทุนเพื่อตัวเองนะ พี่รักบอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นน่ะโอกาสของเรานะ คือไปแล้วเราก็ไปพลาดคำว่าไปพลาดคืออะไร บางคนไปแล้วสอบตกตั้งแต่รอบสอบอะแล้วไม่ใช่รอบเดียวนะ คุณตกมาหลายรอบมาก ซึ่งตกมาหลายรอบก็ยังแบบพยายามด้วยตัวเองอยู่ ซึ่งพี่รักจะบอกว่าพี่รักไม่แนะนำให้ถ้าเราไม่มีความรู้ในอะไรอย่าพยายามไปผลักดันด้วยตัวเอง เพราะมันเสียเวลาโอกาสชีวิตไม่ได้มีมาบ่อยๆ หลายคนไปตก self-test SSL ของเครือ CP ผ่านรอบไอ assessment ไปได้แล้ว แต่ปรากฏว่าพอไปสอบสอบไม่ผ่าน มีน้องบางคนเนี่ยไปสอบเนาะ CPF Makro Lotus ทุกคนเขาสอบตก 5 รอบอะไปนี่ครั้งสุดท้ายและโอกาสสุดท้ายได้ผ่าน assessment มาหมด แล้วก็เหลือแค่โอกาสสุดท้ายก่อนที่จะมาหาพี่รัก ซึ่งพี่รักบอกว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองช้ำขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นโอกาสนั้นมันคือโอกาสสุดท้ายมันอันตรายมากๆ ในขณะที่ ถ้าคุณตกรอบหนึ่งคุณต้องรอไปอีก 6 เดือน ซึ่งมันเปลืองประหยัดเปลืองเวลาชีวิตอะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปด้วยตัวเองไม่ได้ เราต้องหาทางที่สั้นที่สุดเพื่อไปถึงเป้าหมาย พี่รักก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะว่าใช้วิธีนี้พี่รักก็ไปเรียนภาษาอังกฤษทุกคนพี่รักเรียนไป 30,000 กว่าบาทด้วยซ้ำซึ่งพี่รักจะบอกว่าต่อให้เรียนไปแล้วได้หรือไม่ได้อะไรคุณโทษใครไม่ได้นะเพราะตัวเราเองนะเราต้องรับผิดชอบทุกการตัดสินใจของตัวเราเอง แล้วพี่รักจะบอกน้องเสมอคนที่มาเรียนใน private class กับพี่รักคุณต้องคืนทุนค่าคอร์สภายใน 3 เดือนนี้ให้ได้ 3 เดือนนะ 3 เดือนนี้ให้ได้คุณต้องคืนทุนค่าคอร์สเพราะอะไร mission ภารกิจชีวิตตั้งให้มันเป็น mission ซะ เพราะไม่ใช่จ่ายเงินมาแล้วก็ไปสนุก คุณต้องจ่ายเงินมาเพื่อที่จะ all in นะทุกคน ถ้าไม่อย่างนั้นคุณขอเงินคุณพ่อคุณแม่มาจ่ายไม่มีประโยชน์นะ พี่รักจะบอกทุกคนเสมอว่าใครจะมาเรียนกับพี่รักแนะนำให้เอาเงินส่วนตัวมา เงินเก็บตัวเองมา เพราะคุณจะหวงแหนเงินนั้น พอเราหวงแหนเราจะตั้งใจ แล้วน้องพี่รักบอกเลย Friday ไปเข้าโครงการใหญ่ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ แต่คุณนะต้องตั้งใจวิวเราต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นใครที่จะไปโครงการใหญ่ๆ อยากจะได้ 50-60K แต่สารตั้งต้นนะคะวิวของเราไม่แรงพอเราก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้ เพราะว่าอะไรคนอื่นเขาวิวแรงพอวิวนี่ไม่ใช่ว่าการมาลงคอร์สกับพี่รักนะไม่ใช่นะวิวคือความตั้งใจอยากจะเข้าบางคนแม้กระทั่งมาปรึกษาพี่รักฟรีพี่รักก็ให้คำแนะนำกี่เดือนก็ยังให้คำแนะนำอยู่เพราะบางคนวิวเขาแรงกล้ามากอ่ะขอแค่มีความแรงกล้าพี่รักจะให้ในส่วนที่พี่รักให้ได้ แน่นอนว่ามันจะต่างจาก special แน่นอน เพราะว่าคนที่อยู่ใน private class จะได้รับคำแนะนำส่วนตัวเกลาประสบการณ์ส่วนตัวและไปแต่รอบปรึกษาพี่รักได้หมด พี่รักมี secret อะไรพี่รักก็จะให้คำแนะนำเรา เพราะฉะนั้นพี่รักบอกเลยว่าจง all in กับความฝันของตัวเอง ถ้าจะฝึกเองไปทำสายงานขาย ถ้าจะขอคำปรึกษาฟรี สอบถามเข้ามาได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดติดต่อเราวิวเราต้องชัดเจน ถ้าอยากจะ all in ด้วยตัวเองก็ไปทำสายงานขายซะ แต่ถ้าอยากจะใช้ทางลัดขึ้นโทเว ก็มาเรียนคอร์ส จะเป็นคอร์สออนไลน์หรือคอร์สสอนสดก็ได้ แต่ดีสุดคือคอร์สสอนสด Friday Enrichment เดือนนี้ค่ะ พี่รักรับเดือนละแค่ 10 คน เดือนนี้เหลือแค่ 5 ท่านสุดท้าย 5 ท่านนี้ถ้าครบแล้วนี่เพิ่งผ่านมาได้แค่ 6 วันนะ ไปแล้ว 5 คน พี่รักจะรับอีกแค่ 5 คนเท่านั้นแล้วคิดว่าภายในวันที่ 15 นี้ 5 คนน่าจะเต็มแล้วทุกคนค่ะว่าเต็มก็คือว่าหลังจากเต็มไม่รับแล้วนะคะ ถ้าคุณจะเรียนคุณต้องสมัครนะ สมัครได้อยู่แต่จะได้เรียนเดือนหน้านะ สมัครได้แต่คุณจะได้เรียนรอบมิถุนา เพราะฉะนั้นใครที่จะไป Aura Central Final UMC ใครที่จะไป Prudential Bank of China ใครที่จะไป Heineken 6 โครงการนี้และหรือโครงการอื่นๆที่คุณปักเป้าธงความฝันไว้ all in กับตัวเองนะ จะช่องทางไหนไปติวเองก็ไปได้เลยนะคะแล้วแต่ว่าเราชอบอันไหนแต่ถ้าใครอยากที่จะขึ้นทางด่วนทางลัดโทเวไปกับพี่รัก ให้เข้ามาอยู่ในรอบสอนสดเดือนนี้เพิ่งจะวันที่ 6 นะ วันนี้วันที่ 7 มีน้องมาข่าวดีพี่รัก 4 คนแล้วนะ เข้า Management Trainee Final Interview ไปได้ 4 คนแล้ว และพี่รักจะบอกว่าเดือนที่แล้วนะ จริงๆ มีคนเข้า MT ได้ทั้งหมด 9 คน 9 คนนะทุกคน 9 คน ซึ่งคนที่ 10 จริงๆ มันถึง 10 แหละ แต่มันตัดรอบเดือนมาของเดือนใหม่พี่รักก็เลยนับของเดือนใหม่มาเป็น 4 คนของเดือนใหม่ แล้วก็เดือนที่แล้วก็คือจบที่ 9 คน เพราะฉะนั้นแค่ผ่านมาแค่สัปดาห์เดียวมีคนเข้า MT ได้แล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยคุณต้องรู้เทคนิคนะ เพราะฉะนั้นพี่รักมีmission ว่าจะปั้น 100 คนให้ได้ ในปีนี้ใครอยากจะ all in ไปด้วยกันเอาตัวมาอยู่ในโอกาสซะ และพี่เชื่อว่าเดือนพฤษภาจะมีหลายโครงการมากที่final ไม่ว่าจะเป็น PMP วงใน โครงการของ UMC โครงการของ Prudential Aura นะคะอู้หลายโครงการเลย ซึ่งพี่รักจะบอกว่าโดยเฉพาะเครือ CP นะคือ CP มีคนเข้าได้เยอะมาก มีเข้าได้ทุกเดือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะมากกว่า 10 นะคะ ประมาณ 10 คนอยู่แล้วเดือนนี้ที่พี่รักคาดการไว้ เพราะฉะนั้นใครอยาก all in เอาตัวมาอยู่ในอากาศด้วยกัน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ